สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นกดติดตามกดหัวใจเรามาเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ วันนี้ปูก็มีหัวข้อที่จะมาฝากเพื่อนๆนะคะ สิ่งที่เราจะไม่มีวันเสียใจที่ได้ลงมือทำมีอะไรบ้างคะหนึ่งค่ะ เรื่องของการออกกำลังกายนะคะ เราต้องดูแลสุขภาพของตัวเราเองให้ดีนะคะ ต่อให้คุณมีเงิน ถ้าคุณมีสุขภาพไม่ดีก็ไม่มีประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายมีส่วนสำคัญ แล้วเงินซื้อไม่ได้ คุณอยากได้สุขภาพที่ดีคุณต้องลงมือทำด้วยตัวคุณเองนะคะ แล้วข้อถัดไปค่ะ การเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เราต้องเลือกสิ่งดีๆ เข้าสู่ร่างกายของเรานะคะ ถ้าเราเลือกรับประทานอาหารที่มันไม่ดี มันก็จะส่งผลกับตัวเราโดยตรง เพราะฉะนั้นเลือกรับประทานอาหารที่ดี แล้วข้อถัดไป เราต้องขยันที่จะทำเงินให้มากขึ้น ทำยังไงคะ ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้สึกว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ยทำงานอย่างเดียวไม่พอ ต้องหารายได้เสริมรายได้เพิ่มเติม เราทำยังไง เราต้องหาหนทางที่จะทำเงินให้ได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ให้เงินนั้นแหละ เป็นตัวทำเงินต่อ เงินต่อเงิน หลายคนบอกว่าเงินต่อเงินทำยังไง บางคนเขาก็เล่นหุ้นบ้าง หรือว่าไปทำธุรกิจอะไรที่ใช้เงินต่อเงินได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราจะไม่มีวัน เอ่อ เรียกว่า เสียใจเลยถ้าเรา ไม่ได้ทำสิ่งนี้ นั่นก็คือ การที่เราได้ไปเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆนะคะ เราได้ไปเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ อย่างเช่นโลกของ TikTok เนี่ย เราเรียนรู้ทุกวัน ทุกวัน มันจะมีความรู้ใหม่ๆให้เราได้เรียนรู้ทุกวันนะคะ ถัดไปค่ะ เราต้องมีเวลาให้กับครอบครัวด้วยนะคะ เราทำงานไปด้วย เรามีเวลาให้กับครอบครัวด้วย แล้วก็ข้อสุดท้ายเรามีเวลาที่จะได้ พักผ่อนคือไปท่องเที่ยวด้วยเช่นกันนะคะ นี่คือทั้งหมดที่เราจะไม่เสียใจเลยนะคะ ถ้าเราได้ลงมือทำสิ่งเหล่านี้นะคะ